ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการประยุกต์ใช้นะครับอินเทอร์เน็ต wifi จากมือถือ นะครับมาเป็นอินเทอร์เน็ต เอาไว้เชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งจะเป็นการประยุกต์เอาอินเทอร์เน็ตนะครับจากมือถือเนี่ยนะครับมาใช้แทนเน็ตบ้านนะครับ เพราะว่านะครับ บางบ้านเนี่ยนะครับไม่มีเน็ตนะครับไม่มีเน็ตบ้านนะครับแต่ว่า มีเน็ตจาก มือถือนะครับแชร์เป็น wifi Hotspot นะครับซึ่งเราก็สามารถเอาประยุกต์นะครับ เอามือถือนะครับ มาเป็นอินเทอร์เน็ตใช้แทนนะครับเพื่อให้กล้องเนี่ยนะครับทำการเชื่อมต่อแล้วก็ยังสามารถดูได้ เวลาเราอยู่ในกรณีที่เราออกจากนอกบ้านไปแล้วนะครับก็สามารถเชื่อมต่อดูผ่านอินเทอร์เน็ตจากมือถือหรือว่า wifi จากนอกบ้านได้นะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนการติดตั้งกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้นะครับ ทำการนะครับ เชื่อมต่อนะครับ เปิด บริการ Hotspot นะครับเปิดบริการ Hotspot นะครับอันนี้ก็คือเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากสัญญาณมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับเปิด Hotspot มือถือเครื่องนี้นะครับสมมติว่าผมเป็นมือถือเครื่องเก่าๆนะครับไม่ค่อยจะใช้งานแล้วนะครับแต่ว่าต้องการจะเอามานะครับ เอามาใช้งานในการแชร์อินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ นี่คืออินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้เรามาใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับผม ใช้ เป็นแท็บเล็ตแล้วกันนะครับเพื่อเอามาใช้ในการตั้งค่าตัวกล้องนะครับ ขั้นตอนก็คือเราจะเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชัน V380 Pro นะครับ ทำการเชื่อมต่อ wifi ก่อนนะครับ ทำการเชื่อมต่อ wifi นะครับ Wi-Fi ที่ผมใช้ก็คือจะเป็น wifi ตัวนี้นะครับ ก็คือเหมือนเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านทั่วไปแต่ตอนนี้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi มือถือเครื่องนี้นะครับ โอเคทำการเชื่อมเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่แอปพลิเคชันนะครับ เข้าไปที่คำว่า ทดลองใช้หน่อยนะครับเอาไว้คราวหน้านะครับ ขั้นตอนการติดตั้งก็เหมือนคล้ายๆที่ผมเคยสอนนะครับ ทำการกดเครื่องหมายบวกนะครับ ต้องเปิด GPS ด้วยนะครับลืมไปนะครับ โอเคยังไม่ได้เปิด GPS นะครับ สิ่งที่จะต้องทำก็คือต้องเชื่อมต่อ wifi แล้วก็เปิด GPS นะครับ กดเครื่องหมายบวกมุมด้านบนนะครับ เลือกกล้อง เพิ่มอุปกรณ์กล้องนะครับ เลือกกล้อง smart นะครับ และให้เลือกเมนูการเชื่อมต่อ AP Hotspot นะครับ จากนั้นเลือก wifi ที่เราต้องการใช้งานก็คือ ผมใช้มือถือนะครับ ก็คือ Redmi 6 Pro ตัวนี้นะครับ ใส่ password ด้วยนะครับ โอเค นี่ password ที่เชื่อมต่อ Hotspot มือถือนะครับ Confirm นะครับ จากนั้นนะครับก็เชื่อมต่อตัว AP Hotspot ก็คือของกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับ ก็จะมีรหัสนะครับ เราก็เชื่อมต่อเลยนะครับ
การเชื่อมต่อ wifi
โอเคนะครับ ทีนี้ก็ตั้งชื่อกล้องนะครับ
การเชื่อมต่อ wifi เสร็จสมบูรณ์
ตั้งชื่อกล้องนะครับ ผมตั้งชื่อนะครับ แล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ เราก็คลิกดูกล้องนะครับ แต่ถ้ามันนานนะครับ เราออกไป1 step แล้วเข้ามาใหม่นะครับ โอเค เราออกไป จากแอปเข้ามาใหม่นะครับ ทดลองใช้หน่อยไว้คราวหน้านะครับ แต่ที่ตัวกล้องดูนะครับทีนี้นะครับ อาจจะมีขั้นตอนอะไรบางอย่างผิดพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เราก็ออกจากแอปแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ เลือกคำว่าตั้งค่ารหัสผ่านนะครับ หลักการตั้งค่ารหัสผ่านก็คือใช้ตัวอักษรนะครับ ใช้ตัวหลักทั้งหมด7ตัว6ตัวนะครับ ขั้นต่ำนะครับ ก็คือผสมระหว่างตัวเลขกับตัวอักษรนะครับผมจะใช้รหัสง่ายๆนะครับ A นะครับ1 2 3 4 5 นะครับ2ตัวเหมือนกันนะครับ อันบนอันล่างนะครับ A 1 2 3 4 5 นะครับ ทีนี้ผมจะ โอเคนะครับ แต่ดูรหัสผ่านไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือใส่รหัสผ่าน2ช่องนี้ให้เหมือนกันนะครับ ประกอบไปด้วยตัวเลขและกับตัวอักษรผสมกันนะครับ ให้ได้ครบ6หลักนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Confirm นะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถดูกล้องได้แล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็คือหลักการก็คือเราใช้นะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากมือถือเครื่องนี้ ให้ Wi-Fi เชื่อมต่อไปยังตัวกล้องนะครับ แล้วก็ ทำการเปิด ดูสัญญาณภาพจากมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะออกไปนอกบ้านนะครับ เราก็จะถือมือถือเครื่องนี้นะครับ ออกไปนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีการให้ตัว อินเทอร์เน็ตกับ ตัวกล้องเนี่ยเชื่อมกันอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมก็ได้นำเอามือถือเก่าๆนะครับ ที่เราอาจจะ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ แล้วก็มันเริ่มช้าแล้วเนี่ยเราก็เอามาแชร์อินเทอร์เน็ตให้กับตัวกล้องนะครับ แล้วเราก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ มาเชื่อมต่อดูกล้องวงจรปิดได้ ตลอด 24 ชั่วโมงจากนอกบ้านได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ วันนี้ผมแนะนำขั้นตอนการทำการ แชร์อินเทอร์เน็ตนะครับ จากมือถือให้กับตัวกล้องวงจรปิดไว้ประยุกต์การใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปนะครับ ก็เอาไว้ติดตามคลิปหน้ากันต่อไปนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ